ตอนนี้เรามาเริ่มที่กระแสที่เป็นที่ฮือฮามากวันก่อนอ่านหนังสือพิมพ์เขาก็จะเป็นแบบสกู๊ปใหญ่เลยนะ
อ่า
เป็นกรอบเฉพาะ Full House ของเราเลยนะ
ใช่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ Full House Update ของเรามีอะไรมาฝากนะครับ
Oh baby I think that I'm falling in love with you หมดทั้งหัวใจยกให้เธอที่สำคัญ
จูบ2ครั้งนะครับ ฟินไป2ปีเขาบอกว่างั้นนะจิกหมอนคงเป็นสำนวนที่ใช้ประจำไปซะแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านคือดูแล้วต้องจิกหมอนเนี่ยเพราะว่าฟินมากๆ นอกจากจะโกยหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ ไปไว้ที่2พระนางอย่างหนุ่มไมค์ พิรัชต์กับสาวออมสุชาจนครบทั้ง4ห้องแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยเนื้อเรื่องสุดฟินจากปลายปากกาของพี่เจี๊ยบวัฒนาที่เนรมิตฉากกินไอศครีมที่ธรรมดาธรรมดาให้มันดูแบบพิเศษ
แหม
ขึ้นมา
ก็มีการจูบเกิดขึ้น และก็เป็นการจูบจริงถึง2ครั้ง
ชิมครีม
เหมือนเรื่องนี้ไงซามไวกับไอ้ตูบอะที่ดูดสปาเกตตี้เส้นเดียวกัน และท้ายที่สุดก็มาจูบกัน แนวๆนั้นน่ะ
อ๋อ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 
นะคะบนสะพานเกาหลีขณะที่ทั้งคู่ถ่ายโปรโมทโฆษณาไอติมคู่รัก แต่ดันรักกันจริงๆนะคะ
ครับ
ซึ่งนางเอกของเรื่องอย่างอ้อมแอมก็เปิดใจผ่าน My True Insight ว่าเฮ้ยเขินมากเลยค่ะ ตั้งแต่หนูเป็นนักแสดงมาเนี่ย แถมกระซิบนิดนึงนะว่ากว่าจะได้ฉากนั้นมาเนี่ย หมดไอติมไปถึง
อี
20 คนบึ้
โอ้โห
มๆเลยนะคะ
Cut. Cut. Action.
ส่วนใหญ่ต้องออมว่าต้องให้เครดิตกับพี่เจี๊ยบวัฒนาที่ create ซีนนี้ขึ้นมาออมรู้สึกว่าโอ๊ย มันดีแล้วก็มันรู้สึกไม่น่าเกลียดเลยคือมันมีไอติมเนี่ยมีสองซีนใช่ไหมคะซีนแรกก็คือถ่ายครั้งแรกนี่คือไม่ประสบความสำเร็จอะเพราะว่าเราแบบเอ้ยกินไอติมอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบโยกไปโยกมาคือตอนนั้นตอนถ่ายจริงๆอะ ใช้ไอติมมากกว่า20แท่งอะค่ะที่ออมกับไมค์ต้องกินพอ part อีก part หนึ่งที่แบบเอ้ยเรารู้สึกดีต่อกันเริ่มไม่ต้องนึกถึงว่าฉันเป็นใครมีสัญญาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มอันนั้นถ่ายไม่เยอะจริงๆมันมีอีกหลายฉากนะคะหลังจากนี้ค่อนข้างจะเป็นความรู้สึกจริงๆของตัวละครทั้งสองตัวละหลังจากก่อนหน้า
ฟิน
ไม่เคยกินไอศกรีมอย่างนี้เลยอะค่ะ
ฮะ หรอ
ต้องลอง
ไอศครีม <laughs> โคนเดียวแล้วแชร์กันอย่างนี้ไง
ไม่มีอะเพราะชอบกินคนเดียวหมด
อ๋อโอเค
ไม่มีอย่ามาแบ่งนะไม่ได้แย่งกันตบตี
อ่ะตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะคุณนี่
โอ้โหหุ่นดูแล้วนี่ไม่ใช่หมออย่างเดียวหรอกโซฟาเบาะทะลุฟองน้ำสปริงเด้งเลยทีเดียวนะคะก็ติดตามได้นะจ๊ะสำหรับวุ่นนักรักเต็มบ้าน
<laughs> จิกกันขนาดนั้น
Full House เวอร์ชันไทยค่ะ
ใช่แล้วครับ